ด้านในถ้ำละมุดนะคะ ก็จะมีโพรงที่ พอเดินเข้าไปเนี่ยก็จะพบกับพระพุทธรูปอยู่ด้านในค่ะ แล้วทางด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นทางที่ เดินขึ้นไปเพื่อนมัสการรอยพุทธบาทได้ หรือถ้าไม่เดินเนี่ยก็จะมีทางให้รถขึ้นไปด้วยค่ะ
รถขึ้นมา อะไรได้100
สีเหนื่อยเลยว่ะ
ลุกแบบนี้